สวัสดีครับ สวัสดีครับ บรรยากาศยามบ่ายๆ ครับ
โอ้ยแม่
ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ
แม่อุตส่าห์มาจากอเมริกาเด้อเนี่ย สวัสดีค่ะ
พอดี
บินจากอเมริกามาเนี่ย
มาจากไสครับ
นี่มาจากอเมริกา แล้วมาจากเชียงราย
โอ้ มาจากเชียงราย
นี่มาจากเชียงรายกันเลย ตั้งใจจะมาหาลูกสาว
ตั้งใจจะมาหาลูกสาว นับดูซิมีเท่าไหร่คะ
แม่ชื่อหยัง เดี๋ยวผมเฮ็ดมาลัยให้มื้อแลง
ชื่อ
ฮะ
ชื่อนาลีกันแล้วกัน
แม่นาลีนะครับ
แม่นาลี
นาลี
มาจากเชียงรายครับ
มาจากเนี่ย
มาจากต่างประเทศแล้วกัน
ใช่ มาจากต่างประเทศ
ครับ อยู่เชียงราย
เออ เขาอยู่อเมริกาไง เขามา
ยังมี
มาถึงนะ
อยู่ในรถ
มาจักคนครับ
ฮะ
เดี๋ยวจะพาฝรั่ง
มาหกคน
อ๋อครับ เอาคือบ่เพิ่น
ฮะ
มีหลานอยู่ในรถ
หรือบ่เอิ้นเพิ่นเข้ามาทางใน
มาหกคน
ไม่มีที่จอดเลย จอดตรงนั้นได้ไหม
ขี่เข้ามานี่ก็ได้ครับ
ไป
จอดข้างต้นม่วงก็ได้ครับ
จ้ะ
ครับ ได้ ได้
หลงไปวัดหนองคูน้อย
หาแทบตาย หาไม่เจอ
ต้องพิมพ์คำว่าบ้านอุ๋งอิ๋งรัตนาพร
นี่ไง น่ารัก
ใช่ค่ะ
เนี่ย ดูยูทูบตลอด
เนี่ย หาตามหาทั้งวันเลย มา 2 คืน 3 วัน
ไม่พักเลยนะ พอมาถึงปั๊บ มาถึง
2 คืน 3 วันครับ โอ้
นอนคืนเช้าก็ออกมานี่เลย
มาไกลเลยครับ
จะถ่ายรูปไหมคุณยาย
เดี๋ยว
เดี๋ยวรอ
เดี๋ยวคุณแม่นั่งก่อนดีกว่า
เอาลงหรือยัง
เดี๋ยวเอาน้ำมาให้เพิ่นกินนะ
ไปเรียกเขามา
พอดีกำลังจะเฮ็ดกับข้าวนะครับ
ไม่เป็นไร นั่งตรงนี้เย็นดี
นั่งนี่แหละครับ เดี๋ยว
มีคนขับรถ จ้างคนขับรถมาให้ เพราะว่าจะได้เที่ยว
กำลังจะลาบเป็ดนี่ เดี๋ยวพ่อนนท์กันอยู่นี่ ยังบ่ทันลงมา
แล้วพ่อนนท์อยู่นี่เหรอ
ครับ เดี๋ยวก็ลงมา
ว่าดูใน YouTube อะนะ ในเว็บไซต์อะนะ ก็
ครับ
ว่าน้องอุ๋งอิ๋งอยู่บ้าน 4 วัน แล้วก็วันนี้จะไปแสดงที่ไหนนะ
ครับ วันนี้ก็อยู่ศรีสะเกษนี่แหละครับ
อยู่ศรีสะเกษอยู่ใกล้ใช่ไหม
ครับ ประมาณ 70 กิโล
กลัวไม่ทันเนี่ย ถามน้องสาวอะ
ครับ
จะไปทันไหมเนี่ย กลัวเขาจะออกไปซะก่อน
ครับ ทันอยู่ครับ เพิ่งตอนนี้บ่าย 2 ออกก็ประมาณบ่าย 4 โมง 5 โมงหมดแล้วครับ จั่งสิได้ออกครับ ครับ
ฝนตกที่นี่
ตกแฮงครับ เมื่อคืนนี้น้ำเต็มนาเลย ครับ
เมื่อคืนมานอนโคราช
ครับ
แก้ม
โอ้ มีรางวัลข้างเคียงด้วย
ดูน้องให้ดีๆ เด้อ
ขอบคุณค่ะ
เห็นดูอยู่บ่อย เห็นทำอะไรให้ดู
คนดูบ่อยไง
เขาทำอะไรให้ลูกสาว เป็นทุกอย่างให้ตั้งแต่วันแรกเลย
อันนี้คุณแม่เขาเหรอ
ไม่ใช่ แม่หน่อยอยู่ แม่หน่อยอยู่ไหนแล้วลูก
อยู่ข้างในครับ
ยายออกมายาย
อ่าเนาะ ดูตั้งแต่วันแรกที่ว่าเข้าไปสมัคร
โอ้ คุณแม่เขาก็สวย
สวัสดีจ้าแม่หน่อย ยายมาจากเชียงราย มาจากสหรัฐนะเนี่ย ดูที่นู่นทุกวันตั้งแต่วันที่ไปสมัครกับบอสโจ มาขอกอดหน่อยเถอะ
พี่หน่อยไปเอา
ไม่เป็นไรจ้า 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 มีหลาน เอาหลานฝรั่งมาด้วย มาจากสหรัฐ มาถึงที่กรุงเทพวันที่ 27 มานอนบ้านคืนหนึ่งที่เชียงราย บอกจ้างรถเข้ามาไปนะ ไปคืนนี้เลย ต้องไปให้ได้ก่อนน้องอุ๋งอิ๋งจะไปแสดง
ครับ
เอามาลัยมาให้เขา
แล้ว คืนนี้ตามไปเบิ่งบ่ครับ
เออ
จะกลับเชียงราย
อ๋อ จะกลับแล้วครับ
จะกลับเลย เพราะว่า ครับ
มีธุระอยู่
มีธุระอีกสองที่
ครับ ครับ
จ้ะ ก็โทรไปหาที่ ออฟฟิศ ตอนมีคน answer the phone แล้วก็เขาบอกว่า
สวัสดีครับ
แอดมินเขาไม่มีโทรศัพท์ค่ะ
ครับ
ตอนแรกจะขอโทรศัพท์แม่หน่อยนี่แหละ จะบอกว่า
สวัสดีครับ
อันนี้หลาน
ครับ
หลานยาย มานี่ อุ๋งอิ๋งมาหน่อย นี่มา มา นี่พี่อุ๋งอิ๋ง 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 นี่ป้าอ้อม ลูกสาวยาย อันนี้หลานสะใภ้ อันนี้ก็น้องสาว
รู้จักเลย
มาทั้งญาติ อันนั้นเพื่อนของน้องสาวเขา แล้วก็อ้ายนั่นบอกให้มันเข้ามาแล้ว คนบอกมา พักรถ พักรถ สงสัยจะปวดหัว หาจะเข้า หาทางเข้าไม่ได้ ไปหลงอยู่นู่น
ยังไงก็ขอให้เจอ
อะไรนะ บ้านโคกโนนน้อยเหรอ ก็บอกว่า เอ๊ะ วัดมันไม่ใช่วัดอย่างนี้นี่ มันเป็นวัด
น้อย ไปวัดนู่นน่ะ
วัด
โอ้ย อันนั้นมันไกลเลยนะครับ
ไกล
ครับ
ไกล
แม่ต้องพิมพ์คำว่าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ วัด
จ้า แล้วก็โทรศัพท์ก็ไม่มี จะโทรมาบอกว่า เออ พี่ ยายจะมาหานะ กลัวเขาจะไปแสดงก่อน แล้วกลัวไม่ทัน กลัวไม่ทันเวลาน่ะ
วันนี้
ไปประมาณ 4 โมง 5 โมง
วันนี้ไม่ได้ไปไกลครับ อยู่ศรีเกษ
ไม่ได้ไปไกล
ครับ
เห็นอยู่นะ ดูโปรแกรมอยู่นะ
ครับ
เมื่อวันที่ 25 26 27 อยู่บ้านใช่ไหม 28
ครับ
ค่ะ เล่นแสดงกันอยู่ข้างบนเนาะ
ครับ
อ่ะ ถ่ายรูปหน่อยเร็ว ถ่ายรูปเร็ว ถ่ายรูป เชฟถ่ายรูปลูก
ถ่ายฝั่งพุ้นบ่ ต้นไม้จะงาม
เออ ถ่ายเอานี่ เอา
เอาถ่ายมา ใส่ มาถ่าย
ไม่ได้ไอโฟนงามก็ไม่ได้
บ่ใช่ไอโฟน ไอโฟนบ่ได้เอามา นี่เป็น
ถ่ายเพิ่นนะ แม่เจียมถ่ายเพิ่นนี่
เพราะมาแค่ 15 วัน มาหาอุ๋งอิ๋งโดยตรงนะเนี่ย ไม่ใช่ว่ามาอย่างทำอย่างอื่นนะเนี่ย ลูกสาวบอกแม่ จะเจอเขาไหมเนี่ย
เจอ
ไม่รู้อะไรสักอย่าง
เพราะเรารักไง เราอยากจะมาเห็นตั้งแต่วันแรกละ ตั้งแต่แม่หน่อยพาไปสมัครงาน อ่ะ นี่ของยาย
เมื่อยหมด
เมื่อยแข้งเมื่อยขาเมื่อย
กว่าจะมาถึงได้นะ นอนพักคืนแล้วนะ จากเชียงรายมาเมื่อคืนมานอนที่โคราช
ต้องไปถ่ายทางพุ้นบ่ ทางพุ้น เออ
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ไป
เอา เอา
มา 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 มาถ่าย
Everybody
มา นี่เข้ามาถ่ายเร็ว
ๆ มาเร็ว นิด
มาถึงแล้วต้องถ่ายให้หมด
มาถ่ายด้วยกัน
บ่ ให้เพิ่นเป็นมือกล้อง
แม่ด้วย
ให้เพิ่นเป็นมือกล้องให้ครับ
เป็นมือกล้องก็ได้
แก้มมา
เอาแม่มานั่งกันแม่
มาเลย
นี่ นี่ถ่ายให้หน่อยเด้อ
ถ่ายโลด
แม่มานั่งกัน มาพี่ มาพี่ กอดคุณแม่หน่อยเด้อ
ได้หมดนะ
เอาใจนี่หน่อย หนึ่ง สอง สาม
หัวใจหน่อย หัวใจ
เอาหัวใจหน่อย
โอเค
โอเค
ไหนเขาจับมือ อันมือ
มือหมาน
มือหมาน มือ million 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 เขาเรียก million เนี่ย พูดภาษาไทยไม่ค่อยชัด
เขาจับมือหมานหน่อย
มือหมาน
มือเฮง มือเฮง มือเฮง
มือเฮง นี่แหละมือเฮง
มื้อแลงพ้อกันอยู่
คุณยายมองกล้อง
ภูสิงห์ครับ ศรีสะเกษ
เดี๋ยวนั่งพักก่อน นั่งพัก
ขอบคุณ FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ
เขาเป็นเจ็บแขนตรงเนี้ย จับให้เขาหายนะลูก
มื้อนี้
จับตรงนี้เนี่ย
FC เพิ่นมาไกลครับ จากต่างประเทศ
ที่นี่ไม่มาหา
จากต่างประเทศ เดินทางมา 3 วัน จากต่างประเทศแล้วก็ไปภาคเหนือแล้วก็มาพี้ครับ
She say she hope you study hard and
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
จับมือหมานจ้ะ
จับละล้อ
ขอให้ร่ำๆรวยๆ สุขภาพแข็งแรงทุกคนครับ สวัสดีครับ
มือหมานหมานหมาน
มือเฮง เออ มือเฮง
เนี่ย